สวัสดีครับพบกับผมนะครับควาญเอก ช่องพายเอกสิทธิ์กับควาญเอกนะครับผม
ไอ้ป๋อง
พายป๋องกับควาญเอกนะครับผม
กาฬสินธุ์เมาน้ำหวาน
วันนี้เราก็
เมาน้ำหวานนะครับ
เอาพี่ป๋องไปช่วย
เจ้าภาพ
ไลฟ์ลอตเตอรี่นะครับ
ดีแล้ว
ของครอบครัวนะครับผมพอดีว่าลอตเตอรี่เหลือเยอะมากนะครับผมพรุ่งนี้ก็จะออกแล้วนะครับผม
แต่ว่าไม่ใช่กิน
ก็ จำเป็นนะครับต้องเอาไปนะครับผม
ทอง
เพราะว่าเดี๋ยวลอตเตอรี่ขายไม่หมดเดี๋ยวมันจะเข้าเนื้อนะครับผม
เอกสิทธิ์อยู่นี่นะครับ
ไปเดี๋ยวเราไปเอาพี่ป๋องกันนะครับผม ก็รีวิว
นั่งรถ
ไม่แน่ใจว่า FC มาหรือเปล่าเมื่อวาน
นะครับก็ ตัวก็จะมอมแมมหน่อยนะครับเพราะว่า <laughs> เมื่อคืนฝนตกนะครับ พี่ป๋องของเราก็จะมอมแมมหน่อยนะ โอ้ มาถึงก็ทักทายเลยครับ ดูครับโอ้ โห ดูครับ
เอา
โอ้ นี่เราก็จะพา ป๋องอาบน้ำครับ
ยก
อาบน้ำก่อนนะครับแล้วก็ขึ้นรถนะครับ เดินทางกลับบ้าน โอ้ เหมือนอารมณ์ดีครับพี่ป๋อง จะไปอย่างเดียวเลยครับ
เอา เก็บสาว เก็บสาว
ตอนนี้ก็ให้เก็บโซ่เองนะครับสาวโซ่นะครับ
สาว
ดูครับ
สาว
ผมก็ เป็นหลายอย่างนะครับพี่ป๋อง ครับ
สาว
เอาโซ่เองก็ได้นะครับโยนโซ่ขึ้นคอก็ได้นะครับ
คนเงียบ
ก็จะเก็บโซ่ขึ้นคอนะครับ
มวยปะ พิษปะ
โอ้ผิดครับ ต้องจัดใหม่นะครับจัดโซ่ให้ <laughs> ป๋องจับให้ถูกข้างนะครับ
สูง
นะครับ
โอ้ดิ
นะครับ ดูวิธีการ <coughs> โยนโซ่ขึ้นของป๋องนะครับนี่ครับ
เก็บบน เก็บบน
ครับก็จะโยนอีกรอบนะครับ นี่ครับโอ้ของเราก็เก่งครับ
เฮ้ย
โอ้ขาที่ห้าก็ออกมานะครับ
มา
ครับ เราจะไปอาบน้ำแต่งตัวกลับบ้าน ผมก็มีขาที่ห้านะครับในตอนนี้ โอ้
นอนลงนอน เดี๋ยวลง เอานอนลง นอนลง นอน นอนลงนอนลง นอนลง
ดูครับให้นอนลงก็ยังเถียงอยู่นะครับยังไม่ยอมนอนนะครับ
นอนลง นอนลง
เถียงอยู่นะครับพี่ป๋อง
มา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 
กำลังหาเหลี่ยมหรือว่าไงครับพี่ป๋อง
มาเบมา หมุนมา หมุนมา นอนลงนอนลง
ให้นอนนอนครับเถียงกับควาญเอกอยู่นะครับ
เบมา นอนลง
ไม่ยอมนอนนะครับ
นอน นอนลง
ป๋องของเราก็เถียงเก่งนะครับดูครับ
นอนลงนอนลง นอนลง
ควาญเอกให้นอนไม่นอนสักทีนะครับเดินนะครับ
นอนลง
โอ้
นอนลง
ดู
นอนลง
ดูครับยังเถียงนะครับ
นอนลง
เถียงนะครับเถียงนะครับไม่ยอมนอนนะครับ ดูครับไม่
นอนลง
ดูครับเถียงนะครับไม่ยอมนอนเลยนะครับ
นอนลงนอนลงนอนลงเนี่ยนอนลง นอน นอนลงนอนลง นอนลงนอนลง
โอ้ดูครับกว่าจะนอนได้นะครับ เถียงกันนานนะครับเถียงกันนานอยู่นะครับ
นอนลงดิ ขาดิดิ
กว่าจะนอนให้ได้นะครับโอ้ ยังมีเถียงอยู่นะครับยังไม่หยุดเถียงนะครับพี่ป๋อง ก็จะเละเทะเปื้อนหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะครับ พี่ป๋องน่าจะเล่นโคลนครับเมื่อเช้ามาก็โอ้ตัวขาวเลยนะครับ
เอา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 
มีแต่โคลนเลยนะครับเมื่อเช้า อยากลุกแล้วครับหรือว่าไงครับพี่ป๋อง
เอา
ผมก็นอนไม่ได้นานนะครับ ไม่มีหญ้ายิ่งจะไม่มีหญ้าด้วยก็ไม่ค่อยได้นานนะครับ
เอา เอา
แบบจะลุกอย่างเดียวเลยนะครับ ตอนลุกไม่ต้องสั่งนะครับลุกเองเลยนะครับ ลุกเร็วด้วยนะครับ
เอา เอา ปะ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  จะได้มาได้
ขัดงา งาก็มีแต่ดินนะครับ ต้องขัดงาให้ขาวๆครับ เดี๋ยวจะไม่รอเอานะครับ โอ้มุมนี้
โอเคโอเคว่ะ
ก็ถูงาครับ ขัดงานะครับ <coughs> นะครับพอขัดงาเอาดินออกจากงาก็ขาวเลยครับ
เฮ้ย เอา
จะเดินมาทำไมเนี่ย
เอา เย้ ไป
อาบน้ำเสร็จนะครับ ต่อไปก็ไปขึ้นรถนะครับ
เดิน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 มา เดินมาเนี่ยเฮ้เฮ้
ไปข้างไปข้างนะครับ เห็นกล้วยอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
มามา
จะไปหากล้วยหรือว่าไงครับ โอ้ ของเราเห็นกล้วยไม่ได้นะครับ ทุกวันนี้ จะได้ทานกล้วย ก่อนกลับนะครับก็กินกล้วยนะครับ ก็ไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
เดี๋ยว อันชะ อันชะ ผมหาไม่เจอนะครับในที
เดินมา
ตามภาษา อ๋อเจอแล้วเจอแล้วครับเจอแล้ว
สองหนุ่มนะครับเนี่ย
มาสิ
8
นะครับ กล้วยให้ถุงทอง100คะแนนให้พี่เอก100
โอ้
พี่ป๋องด้วยนะครับ พี่ต้นพี่ต้น
อยู่มานาที
ฮะ
อยู่มานาที
เป็นเราก็ดูจะ ทายของดีเลย
เอกสิทธิ์กับถุงทองสัญญาณเลย
แต่เรารู้ไอ้จะตอมไอ้บางคนขายตัว
หนึ่ง สอง
คุณ
สาม
นะครับของเรากินกล้วยอะไรลอยเลยนะครับ
สี่ ป๋องด้วยนะครับให้อันชะสา นะครับตอนนี้เหลือ26นะฮะเหลือ26วีนะครับ
คุณถอยรถออกดิไม่มีทางออกอ่ะ คุณ
พี่ป๋องมาช่วยแล้วนะพี่ป๋องมาช่วยแล้ว
ตอบถอยรถออก ตอบถอยรถออกนี่ไปไปไหน ให้พุ่มดิ
นะครับ ตอนนี้เหลือ26วีนะครับ
พี่ป๋องว่านี่
พี่ป๋องมาช่วยแล้ว
ก่อนกลับนะครับก็
ครับขอบคุณครับ
ได้กล้วยนะครับ
แม่ดาวอ่านแล้วนะครับ
เกือบ 10 กว่าหวีนะครับ
ตอบ
ป๋อง 100 เดี๋ยวโอนเพิ่มนะคะครับขอบพระคุณครับ
ห้องรถห้องสร้างห้องสร้าง
นะครับ พี่ป๋อง100นะครับ
เกือบพี่ป๋องก็ <laughs>
หนึ่งสองวีนะครับ
ยืนนิ่งเลยนะครับได้ทานนะ
เอา
นี่เอา อันเสร็จเอามาให้เพิ่มอีก2 หวีนะครับ
นึกว่าใส่ความตัว
ใจรักย่อยอยู่ไหน ใจรักเกินไปไหม นะ ไป
ของได้เพิ่มนะครับ
มา
เนี่ยก็กินทานเสร็จแล้วนะครับก็ต่อไปก็จะไปขึ้นรถนะครับ โอ้
ตอนน่ะ ที่เดิม
เด็ก
ไปเถอะ
นะครับก็พี่ป๋องขึ้นรถนะครับไม่ต้องนะครับขึ้นเองครับ
ไป
เพราะว่าข้างบนมีหญ้าล่อไว้นะครับโดดเลยนะครับโอ้ รอบนี้ไม่โดนครับค่อยๆก้าวขึ้นนะครับ ทุกรอบนี่พี่ป๋องจะโดดขึ้นเลยนะครับสงสัยจะสูงหรือว่าไงครับ
พี่ป๋องก็ได้ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ ก็เราก็ พี่ป๋องเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูโรงพี่ป๋องกันนะครับผม โรงพี่ป๋องก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับรอขึ้นนะครับผม รอขึ้นนะครับผมรอขึ้น อย่างเป็นทางการนะครับผม มันเด้ง มันเด้ง เด้งต้มมือบ้านเกาะตู้มัน ก็นี่เป็นโรงพี่ป๋องนะครับผมขนาด9x9นะครับเสร็จเรียบร้อยเป็น ก็ รอขึ้นนะครับผมว่าจะเอาจัดง่ายๆเอานะครับเพราะว่า เราก็ไม่มีงบประมาณที่จะไปจัด ให้มันยิ่งใหญ่นะผมหรือ ไม่มีงบที่จะไป เปลืองตรงจุดนั้นนะครับเราก็ต้องต่อชานมาด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาอุดหนุนผลไม้พี่ป๋องแล้วก็โอนคะแนนให้พี่ป๋องนะครับผม สำหรับลงชิ้นนี้ลงนี้ก็ แม่ๆของบัวบานของชื่นของนาโนมาอุดหนุนเฮ้ย มาอุดหนุนด้วยแล้วก็มา มาโอนคะแนนมาให้ที่ผมไปช่วยชื่นด้วยนะครับขอบคุณมากๆจากใจจริงๆนะครับลงพี่ป๋องก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนนี้พี่ป๋องก็มีภารกิจ เดินทางไปบ้านนะครับ ไปไลฟ์ช่วยครอบครัวควาญเอกนะครับ ที่ขายลอตเตอรี่ครับผม ที่ขายลอตเตอรี่แล้วทีนี้มัน <coughs> เหลือเยอะนะครับผมเหลือเยอะก็ให้พี่ป๋องไปช่วยเพราะว่าพรุ่งนี้วันหวยออกแล้วนะครับผม พรุ่งนี้วันหวยออกแล้วครับถ้าไม่ไลฟ์วันนี้ก็ พรุ่งนี้ก็เป็นถ้าไม่ถูกก็เป็นกระดาษเปล่านะครับผม ท่านใดสนใจในการ ในการลุ้น เลขลุ้นหวยก็ เข้าอุดหนุนพี่ป๋องได้นะครับผ่านช่องทาง YouTube Channel นะครับของพี่ป๋องนะครับผม ก็ช่องพลายป๋องและพลายป๋องกับควาญเอกนะครับผม หรือก็ทักมาในไลน์ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องรอพี่ป๋องไลน์นะครับทักมาในไลน์หาเลขก็ได้นะครับผม โอเคนะครับวันนี้เราก็ขอปิด เราขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ